สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ที่น่าสนใจเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเว็บไซต์ที่นำเสนอเกี่ยวกับกฎและหลักการทางฟิสิกส์นะครับ ซึ่งก็เป็นกฎและหลักการที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับงานช่างและก็งานทางด้านวิศวกรรมสำหรับข้อมูลของเว็บไซต์นี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหลายภาษาด้วยกันนะครับ รวมถึงภาษาไทยนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจที่จะเรียนรู้ในรูปแบบของภาษาไทยนะครับ ก็ให้คลิกมาที่ตรงนี้นะครับ สำหรับเนื้อหานะครับก็จะมีหลากหลายให้เลือกเรียนรู้นะครับ ก็จะมีเรื่องของกลศาสตร์นะครับ หรือ mechanics นะครับ เรื่องของการแฝงและก็คลื่นนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่นะครับ ก็เป็นเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ
และสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะยกตัวอย่างแล้วก็อธิบายให้ดูหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับซึ่งเมื่อแอดมินคลิกที่ตรงนี้นะครับ เว็บไซต์ก็จะทำการเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะมีคำอธิบายพอสังเขปนะครับ
จากนั้นนะครับเมื่อเราเลื่อนแถบลงมานะครับ เราก็จะเห็นภาพเคลื่อนไหวแสดงหลักการทำงานของ DC Motor นะครับ ซึ่งแต่ละปุ่มนะครับก็จะมีความหมายดังนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Reset นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Start นะครับ Start Stop นะครับ Start หรือหยุด ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นการ Change Direction นะครับ หรือเปลี่ยนทิศทางการหมุน ส่วน Check Box ตรงนี้นะครับก็แสดง องค์ประกอบของ DC Motor นะครับ Check Box ตัวบนตรงนี้นะครับ ก็แสดงทิศทางการไหลของกระแสใน ขดลวด Armature ส่วนตรงนี้ก็แสดง เส้นแรงแม่เหล็กนะครับ พร้อมทิศทางนะครับ ลูกศรบอกทิศทาง ส่วนตรงนี้ก็แสดงทิศทางของ force นะครับ หรือแรงที่เกิดขึ้นตามกฎของลอเรนซ์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวแอดมินจะแสดงให้ดูทีละรูปนะครับ สำหรับรูปนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างโมเดลของ DC Motor แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งใช้แม่เหล็กถาวรเป็นตัวสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ หรือสร้าง field นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นขั้วเหนือ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเส้นขั้วใต้ ส่วนเส้นสีน้ำเงินนี่ก็จะเป็นเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ ซึ่งก็จะวิ่งจากขั้วเหนือมาขั้วใต้นะครับ สำหรับ check box ตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการคลิกนะครับ เราก็จะเห็นทิศทางการไหลของกระแสที่ไหลใน armature นะครับ สำหรับทิศทางการไหลของกระแสในรูปนี้นะครับ ก็ไหลจากแหล่งจ่ายไฟ DC นี่นะครับ จากขั้วบวกนะครับ ไหลมาที่แปรงถ่าน ผ่านซี่ commutator นะครับ แล้วก็ไหลเข้าไปยังขดลวด ที่ฝังอยู่ใน commutator ที่พันอยู่ใน commutator นะครับ แล้วก็วิ่งกลับมาที่อีกด้านหนึ่งของซี่ commutator นะครับ แล้วก็ วิ่งผ่านแปรงถ่าน มาครบวงจรที่ขั้วลบตรงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำการคลิกทั้ง2บล็อกตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นรูปภาพเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วเมื่อเราทำการคลิกที่จุดนี้นะครับ เราก็จะเห็นทิศทางของแรงนะครับ แล้วก็เห็นทิศทางการหมุนของมอเตอร์ ซึ่งเป็นไปตามกฎของ Lorentz Force นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราต้องการดูภาพเคลื่อนไหวนะครับ ต้องการดูว่า DC Motor มีหลักการทำงานพื้นฐานแบบไหนอย่างไรนะครับ เราก็ ทำการคลิกที่ปุ่ม Resume ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็น ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ ปุ่มสีแดงนี่นะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเปลี่ยนทิศทางการหมุนของมอเตอร์นะครับ ซึ่งเมื่อแอดมินคลิกที่ตรงนี้นะครับ ในภาพนี้นะครับ ก็จะมีการสลับขั้วของแหล่งจ่ายนะครับ เดิมทีขั้วบวกอยู่ด้านบนนะครับ ขั้วลบอยู่ด้านล่างนะครับ ลองดูอีกทีนะครับ เมื่อแอดมินคลิกนะครับ ก็จะมีการสลับขั้ว ตอนนี้นะครับขั้วบวกอยู่ด้านบน แล้วก็ขั้วลบอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อแอดมินคลิกอีกทีนะครับ ก็จะมีการสลับขั้วนะครับ แล้วก็จะมีการสลับทิศทางของกระแสที่ไหลเข้าไปยังขดลวดนะครับ ซึ่งเมื่อมีการสลับทิศทางของกระแสที่เข้าไปในขดลวดนะครับ ก็จะทำให้ ทิศทางของแรงเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็จะทำให้มีการ สลับทิศทางการหมุนนะครับ มีการเปลี่ยนทิศทางการหมุนนะครับสำหรับวิธีการกลับทางหมุนของ DC Motor ในทางปฏิบัตินะครับ โดยทั่วไปเราก็สามารถทำได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือ กลับขั้วของแรงจ่ายที่จ่ายให้กับขดลวด Armature นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นการสลับขั้วของแรงจ่ายที่จ่ายให้กับขดลวดฟิวส์นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนทิศทางของเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ หรือเปลี่ยนทิศทางของสนามแม่เหล็ก แต่สำหรับโมเดลในรูปนี้นะครับ เขาใช้แม่เหล็กถาวรนะครับ ซึ่งขั้วเหนืออยู่นี่ แล้วก็ขั้วใต้อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยก็จะไหล เพียงแค่ทิศทางเดียวนะครับ จากเหนือไปใต้นะครับ ซึ่งไม่สามารถสลับได้นะครับ แต่ถ้าเป็นโมเดลที่ เป็นขดลวดพันนะครับ ขดลวดพันตรงนี้นะครับ ขดลวดพันที่แกนเหล็กนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน ทิศทางของสนามแม่เหล็กได้ โดยการสลับขั้วของแรงจ่ายที่จ่ายให้กับขดลวดนะครับ ก็จะทำให้สามารถที่จะควบคุมทิศทางของสนามแม่เหล็กได้ แล้วก็สามารถที่จะกลับทางหมุนของมอเตอร์ได้จาก ขดลวดฟิวส์นะครับ ส่วน slide bar ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนความเร็วของมอเตอร์นะครับ เมื่อเราปรับมาทางนี้นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนมาทางซ้ายนี่นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนช้าลงนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหลักการทางฟิสิกส์นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลแสดงการทำงานของ DC Motor อย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งแอดมินก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สำหรับในคลิปต่อๆไปนะครับแอดมินก็จะพยายามหาตัวอย่างที่น่าสนใจมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ